ทาดากลับมาแล้วหลังจากที่ไม่ได้ unbox มานานมากเพราะว่าไม่ได้ซื้ออะไรเลย นะจ๊ะอ่าวันนี้ ก็คือเพิ่งสั่งบางคนเขาได้แล้วเนาะเป็นกลรักปกมนุษย์เล่มหนึ่งนั่นเอง แล้วก็เพิ่งได้มาวันนี้สดๆร้อนๆ ฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อยสังเกตความดังได้นะจ๊ะเราจะมาเปิดดูนะ เออแล้วไม่ได้หยิบ คัตเตอร์อะไรมาเลยเนี่ยนี่ไงจะแกะได้ไหมโอ้โหแน่นตึกจ้ะแม่ เออ bubble ก็คือ เยอะมากนี่นี่แกะออกมาเหมือนไอ้นี่เลยนะหมูยอ อ๋อใช่ดอมหมูยอด้วยมึงตรึดโอเคมา มา ท้าทายจ้า อืม ใช้ความรุนแรง เราจะถ่ายไปเรื่อยๆแบบ ไม่ตัดนะ ขี้เกียจตัด เราจะใช้ความดิบๆของเรา เหมือนเดิมเอาเอาออกไปเลย โยนแม่ง อ่ะมาแกะทีละชิ้น ก่อนอื่นเราต้องแกะสกอตเทปให้มันหมดก่อน จึ๊บ เก่งมากค่ะ โอ้ย เนี่ยคัตเตอร์ก็ไม่ใช้นะ ไม่เอาละช่างแม่งละมา ตึบ <coughs> โอ้โหแม่ ต้องทำ speed แล้วล่ะ ไม่น่ารอดง่ายๆ แม่จ๋า แป๊บหนึ่งเดินไปเอาคัตเตอร์ดีกว่าว่ะ ไม่รอดแล้ว กรรไกรก็ได้ ไป กรรไกรกรรไกรกรรไกร ใช่จ้ะเรานั่งที่พื้นจ้ะเพราะว่า มันมีแสงตรงนี้ กรรไกรมาตัดมือซ้ายไม่ขาดจ้า อ่ะ อืม อ่ะ อืม โหความตื่นเต้นเนี้ยนะ คือ เออ อ่ะ แม่เจ้าสองนาทีผ่านไปยังแกะบับเบิ้ลไม่เสร็จเลย เดี๋ยวก่อน เอาไหนอีก มา จริงๆ อยากจะบอกว่า จริงๆเขาก็มีรณรงค์มาสักพักแล้วนะที่ แบบว่าให้ใช้สกอตเทปแบบสีๆอ่ะ เพราะว่า เพราะว่ามันจะมองเห็นแล้วเราจะได้ตัดได้ง่าย แล้วมัน bubble จะได้เอาไป reuse ได้ด้วย อย่างเงี้ย ถ้า ถ้าไม่มีความเรียบร้อยในชีวิตก็ กูฉีกไปแต่แรกแล้วจ้า อันนี้สร้างภาพนิดหน่อย นี่คือสร้าง bubble นี่ จะถึงแล้ว ตอนนี้มีคนเข้ามาดูอาหารในครัว แต่เราก็ยังจะเป็นยูทูบเบอร์ต่อไป สักพักเราก็จะได้ยินเสียง ผัดกับข้าวทอดหมู โอ้ย จะถึงไส้ในแล้ว ชั้นสุดท้าย โอ้โห กราบ กราบ เหนื่อย แกะจนเหนื่อย ข้าวเคอยังไม่ได้กินเลยเนี่ยกลับมา ตัดจ้า ติดขาแกะ ตัดติดอีก โอ้โห ถึงแล้ว มีคนมาเปิดตู้เย็น โอ้ย เปลี่ยนมือถือแป๊บนึง บอกไว้เลยว่า จะห้านาทีแหละ ช้าไม่ติด ถึงแล้ว อือหือ เดินดู มันคือหนังสือที่เราเป็นเหยื่อทางการตลาดมาโดยตลอด ก็คือมีกล่องนอกเป็นจั่วปัง แล้วก็มี ปกมนุษย์หนึ่งเล่ม แล้วก็มีกล่องอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีกล่องอะไรก็ไม่รู้ มาดูกันจ้า แกะแบบไหนดีวะ แกะแบบ แกะแบบท้าทาย แกะแบบฉีกไปเลยก็แล้วกันเนาะ ไม่ต้องเก็บหรอก ใช่ไหม อืม อืด อืด อ่ะ ได้ละ ฉีกจ้า ฉีกจ้า จ้า อ๋อ ก็คือชิงมา ชิงกล่อง ชิงเฉพาะกล่องมา กล่องหนังสือก็ชิงอีก อันนี้ด้านหลัง ด้านหน้า อันไหนด้านหลัง อันไหนด้านหน้าวะ เคลียร์ แกะทีละอย่าง ปึ๊บ เอออ๋อ อ่ะ เละจ้ะ อะไรวะเนี่ย ตรงกลางนี่คืออะไร ตึ๊บ หนังสือ โอ้โห ซูมหน้าพี่หยิน นี่ หน้าพี่วอ ไปเต็มนะจ๊ะ ขี้แมงวันครบ ถือว่าถูกต้อง อ่า แล้วก็มาดู อันไหนต่อ อันนี้คือ โฟโต้การ์ดใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะ แล้วอันนี้อะไรก่อนเนี่ย อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือ ทำให้มันเต็ม อ่ะ เรามาแกะอันนี้ก่อนแล้วกัน สิ่งที่เติมเต็ม อ่ะ ไม่มีอะไรนี่หว่า เบายองมากแม่ อ่ะ ยัดกลับไปเหมือนเดิมเนาะ กลัวไม่หนาพอใช่ไหม อ่ะ ไม่ลงช่างแม่ง แกะดีกว่า หืม อาจารย์ เราจะเรียกมันว่าการสปอย โอ้โห เยอะมากอะ เยอะมาก โอ้โห หล่อมากแม่ ดีมากอะ ดีมากหนึ่ง ดีมาก สอง อุ๊ย ตะงุ้ย ระหว่างนี้เราจะได้ยินเสียงหมูทอดไปด้วย โอ้โห เนี่ย อันนี้เขามองตากันแล้วนะ ไปหาคลิปหลังๆดูนะ เขาไม่มองตากันเว้ย เขาจะมอง ถุงใต้ตาหยินพี่วออะ เอาเท่าไหร่แล้วนี่ สอง สาม ใช่ไหม สี่จ้า สี่ อืม พี่วี พี่วีฉาบเพิ่งตื่นแน่นอนอันนี้ ดีจัง สี่ ห้าแล้ว หก โห หก เจ็ด เดี๋ยวฝากถามทางสำนักพิมพ์ขอรูปนี้ด้วยนะคะ เท่าไหร่แล้ววะ เจ็ด แปด แปดไหม แปด เก้า เก้า สิบ เนี่ยมือก้อยอ่ะ นิ้วก้อยเราอะ เราอะ นิ้วก้อยอะ เราไม่นับเลย ไร้ซึ่งคำพูดใดๆ ฟังเสียงหมูทอดไป ทาดา ดีจัง น้องวอ น้องวอฉ่ำครบครับ อ้อนเก่ง สรุปอ้อนเก่งหรืออ้อนไม่เก่ง อ้อนเก่งเลย อือหือ หลุดออกมาจากนิยายปะนี่ เราไม่พูด เราให้ดูมือ มันดีว่ะ มันดีแบบมันดีอ่ะ เนี่ย มันดีแบบมันดีอ่ะ เนี่ยเนี่ยจำได้รูปนี้พี่วอมไม่ติดกระดุมกางเกง <laughs> เห็นในคลิป เบื้องหลัง มืออ่ะ มืออ่ะ มันต้องมีอ่ะ น่ารักจัง อีกสองใบสุดท้ายจ้า อ๋อเขาสลับกันถ่าย ขอรูปด้วยนะคะ สุดท้าย โอ้เดี๋ยวจะไปแปะทั่วบ้านเลย คอยดู อันนี้คือเซตของโฟโต้ มีกี่รูปไม่รู้ ไม่ได้นี่เลย ต่อมาเราจะมาแกะดู มันมี bookmark แถมมาสามอันใช่ไหมที่เขาบอก มาตัดก่อน ตัดตรงไหนดี อืม ตัดยังไงให้ไม่ขาดก่อน อันดับแรก ความคมของกรรไกรนั้น จึ๊บ อืม อืม แกะเล่มอีกสามนาที เสร็จแล้ว มาจ้า ปกมนุษย์ เนี่ย เดี๋ยวพอเราซื้ออันนี้เสร็จใช่ไหมเราได้อันนี้ปุ๊บฮะ เขาก็ออกปกมนุษย์เล่มสองมา เนี่ย แล้วกูก็เสียตังค์อีก อัดคลิปอยู่ เพราะฉะนั้นห้ามพูด นี่ บุ๊กมาร์ก อันที่หนึ่ง น่ารักมากแม่ อันที่สอง และอันที่สาม เนี่ย รูปเนี้ย รูปเนี้ย มันจะดีมากเลยนะ ถ้ายืนกอดคอ ไม่กอดเอว ครบแล้วทั้งหมด รวมถึงไอ้กล่องเติมเต็มด้วย เพราะฉะนั้น เอ๊ะ ข้างในดูข้างในไหม อ๋อ ข้างในมีรูปนี้ <laughs> พี่วี พี่วี หน้านิ่งๆนะคะในรูปนี้ เออแล้วถามว่าเราต้องทำไง ก็คืออ่านใหม่ รอบที่แปดสิบสอง จื๊บจื๊บเนี่ย โซฟาในตำนานแหละ โซฟาในตำนาน จบแล้ว อ่า จบการรีวิว นี่เป็นทอล์กของคุณปอฟอนะคะ ทำไมมันเหมือนมันหนากว่าเดิมไหม ใช่ไหม แต่ทุกอย่างมันเหมือนเดิมใช่ไหม เราว่าเราน่าจะครบแล้วแหละ หลังจากเราอัดเสร็จเราก็ต้องเก็บ เด้อ บายบาย จบการ spoil ใครที่ยังไม่ได้ก็คือ ก็คือ อดทนนะจ๊ะ เดี๋ยวได้เหมือนกันหมดทุกคน บ๊ายบาย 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 กด บ๊ายบาย